ข่าวดังทั่วโลก วิว กุลวุฒินักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยทำประวัติศาสตร์ใหม่อีกครั้ง หลังคว้ารองแชมป์ในรายการแบดมินตันระดับโลกอาร์กติก โอเพ่น 2025 ที่ประเทศฟินแลนด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 แต่ที่น่าสนใจคือผลการแข่งขันนี้ทำให้เขาเป็นจุดประสงค์ของนักแข่งทั่วโลก ใครจะเป็นคนถัดไปที่จะแพ้เขา และเขาจะสามารถยึดอันดับ 2 ของโลกไว้ได้หรือไม่ มาเปิดกระบะความลับกันเลย ในรอบชิงชนะเลิศวิววัย 24 ปีพบกับโจเทียนเฉินจากไต้หวันผู้ครองแชมป์เก่าผลการแข่งขันจบลงด้วยความตึงเครียดสุดๆ เมื่อวิวแพ้ 1-2 เกม 11-21 21-13 และ 19-21 แต่การแพ้ครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีศักยภาพใครก็ตามที่ติดตามการแข่งขันต้องยอมรับว่าเขาเล่นดีทีเดียวกับแชมป์ ด้วยผลการแข่งขันครั้งนี้วิวยังคงอยู่ในอันดับ 3 ของโลกตามประกาศของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2568 แต่ที่น่าตื่นเต้นคือเขาอยู่ใกล้ชิดกับอันดับ 2 เหลือเพียง 2,343 คะแนนเท่านั้น หากเขาสามารถทำผลงานได้ดีในรายการที่เหลือในฤดูกาลนี้เขาอาจจะแซงอันดับ 2 ได้ อย่างไรก็ตามอันดับโลกของ BWF ในประเภทชายเดี่ยวยังคงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ดังนี้ ฉียู่ฉี จีน 109,117 คะแนน แอนเดอร์ แอนทอนเซน เดนมาร์ก 98,313 คะแนน กุลวุฒิ วิทิตศานต์ ไทย 95,879 คะแนน หลี่ชื่อเฟิง จีน 84,228 คะแนน โจเทียนเฉิน ไต้หวัน 80,619 คะแนน โจนาธาน คริสตี้ อินโดนีเซีย 75,144 คะแนน อเล็กลาเนีย ฝรั่งเศส 70,511 คะแนน คริสโตโปปอฟ ฝรั่งเศส 67,457 คะแนน โลเคียนยิว สิงคโปร์ 66,719 คะแนน เวงฮองหยาง จีน 65,440 คะแนน แต่คำถามที่น่าสนใจคือวิวจะสามารถยึดอันดับ 2 ไว้ได้หรือไม่ และใครจะเป็นคนที่จะแพ้เขาในอนาคต มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้เลย